เนื่องในวันสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 วัดสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตเพื่อส่งท้ายปีเก่า พุทธศักราชปี 2567 และต้อนรับพุทธศักราชใหม่ 2568 ในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม 2568 เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ด้วยความสงบและร่มเย็นตามฉบับวิถีชาวพุทธน้อมนำธรรมะสู่ศักราชใหม่ไปด้วยกันและส่งเสริมการเริ่มต้นปีใหม่อย่าลืมมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกับวัดสามชุกในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันขึ้นปีใหม่ 2568
สุขสันต์ทั่วกันเอ่ย น้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้องน้อย